สวัสดีค่ะ อ้อมมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมบ้านพร้อมที่ดินสวนผลไม้นะคะ แปลงนี้เป็นบ้านสวนผสมค่ะ มีปลูกทุเรียน มังคุด ลองกอง มะยงชิดนะคะ แปลงนี้ที่ดินตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ ถนนทางเข้าออกสาธารณะค่ะ เป็นดินแดงประมาณ 100 เมตรนะคะ แล้วจะขึ้นไปสู่ลาดยางค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะรายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นสวนผลไม้ค่ะ มีบ้านหนึ่งหลังชั้นเดียว สภาพพร้อมอยู่อาศัยนะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย วันนี้ขออนุญาตพามาชมภาพมุมสูงกันก่อนแล้วกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งานกับ 98 ตารางวาค่ะ มีบ้านบนที่ดินหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องโถงใหญ่ค่ะ สภาพบ้านคือพร้อมอยู่อาศัยนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แปลงนี้เจ้าของบอกขายอยู่ที่ 3,800,000 บาทนะคะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของลดลงจากราคาเดิมที่ตั้งไว้ 4 ล้านบาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง 3,800,000 บาทนะคะ หากท่านใดต้องการสนใจทำเรื่องยื่นกู้ ก็สามารถยื่นกู้เข้าธนาคารได้นะคะ อ้อมเป็นคนเดินเรื่องให้ฟรี ดูแลจนจบถึงวันโอนเลยค่ะ ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนเลย ถนนทางเข้าออกสาธารณะค่ะ แปลงนี้นะคะ ปลูกทุเรียน 20 ต้น ให้ผลผลิตแล้วตอนนี้ 14 ต้นนะคะ มีมังคุด 20 ต้น มะยงชิด 1 ต้น ลองกอง 15 ต้นค่ะ สภาพบ้านนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย การเดินทางสะดวกไม่เปี่ยว มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน ถือว่าเป็นบ้านสวนที่น่าอยู่อาศัยมากๆนะคะ อากาศดีติดธรรมชาติ การเดินทางก็ห่างถนนใหญ่เพียง 600 เมตรเท่านั้นค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองปราจีนบุรีนะคะ แปลงนี้นะคะ ห่างถนนใหญ่ 600 เมตรนะคะ ตลาดต้องชมวงเวียนนเรศวรห่างเพียง 6 กิโลเมตรค่ะ ห่างตัวเมืองปราจีนบุรี โรบินสัน โลตัส โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินหน้าแปลงตอนนี้นะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ ประมาณ 100 เมตรนะคะ ที่ลงจากลาดยาง สภาพภายในบ้านนะคะ พร้อมอยู่อาศัยเลยค่ะ ติดเหล็กดัดเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยน่าอยู่มากๆค่ะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ถือว่าน่าอยู่มาก สภาพบ้านยังดีไม่โทรมนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ถือว่าเป็นสวนที่มีความพร้อมมากๆ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ แนะนำเลยนะคะ แปลงนี้สวนผสมหลากหลายค่ะ มีทุเรียนมังคุดลองกองมะยงชิด พร้อมบ้านที่สามารถอยู่อาศัยได้เลย ไม่ต้องมาลงทุนเพิ่มนะคะ มีคนรับจ้างดูแลสวนอีกต่างหากค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาอ้อมเพื่อนัดชมได้ตลอดทุกวันนะคะ ยังไงแปลงนี้ฝากพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of.